สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูยำข้าวโพดคอหมูย่าง เมนูแซ่บๆคือมาแล้ว ทานเป็นเมนูช่วงกลางวันเอ่ยช่วงเย็นเอ่ยคือได้หมดคอหมูย่างนุ่มๆยำเข้ากับน้ำยำแซ่บๆคือปังหลายค่ะ ใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำคอหมูใส่ลงภาชนะที่เตรียมไว้ ใส่น้ำตาลปี๊บ พริกไทย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว นมข้นจืด น้ำตาลทราย คลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยให้เข้ากันดีเลย เมื่อส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้ว นำคอหมูของเราลงไปในหม้ออบลมร้อนค่ะ แล้วปิดฝาอบไว้ สองร้อย องศาเซลเซียสเป็นเวลา ยี่สิบ นาที เมื่อครบตามเวลาที่กำหนดแล้วเอาออกมาหั่นได้เลยค่ะ หั่นให้หมดเลยนะคะ ทำตามเจเลยนะ หั่นเรื่อยๆจนหมด เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำข้าวโพดที่ต้มแล้วมาฝานเอาแต่เนื้อได้เลย ฝานไปเรื่อยๆจนหมดดี ฝานจนหมดแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ เทน้ำกระเทียมดอง น้ำตาลทราย เกลือ พริกแดงจินดาโขลก มะนาวบีบใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อด้วยคอหมูย่างที่หั่นไว้คลุกเคล้าได้เลย เอาให้แซ่บดีนะคะ จากนั้นใส่หอมแดงซอย มะเขือเทศ ขึ้นช่าย คลุกเคล้าได้เลยค่ะ แซ่บอยู่นะคะเนี่ยว่าไม่ได้ ใส่ข้าวโพดลงไป คลุกเคล้าต่อได้เลย ให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีเลยนะคะ น่าทานมาก แค่นี้ก็ไปค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูยำข้าวโพดคอหมูย่าง เมนูแซ่บๆทำทานกันได้ทั้งครอบครัว คอหมูย่างนุ่มๆ คลุกเคล้ากับน้ำยำแซ่บๆ มีข้าวโพดหวานๆ คือปังมาก ใครที่ชอบทานเจ๊ขอแนะนำเมนูนี้เลยนะคะ รับประกันความอร่อยแน่นอน
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ